วอริกวันที่ 4 มาถึงแล้ว วันนี้แก้วจะตีให้ชม 2 ไม้ ได้แก่บ้าน 14 และบ้าน 15 โดยสูตรที่ใช้แก้วจะใช้เป็นซูเปอร์มังกร เราย้อนกลับไปเมื่อวานนะครับ เมื่อวานวันที่ 3 แข่งของเรานะครับมาตีกันครบเลย แล้วก็ตีไปได้ 64 ดาวนะครับ ส่วนแข่งเขานะครับตีได้ 58 ดาว ขอปรบมือให้กับสมาชิกในแคนนะครับ สุดยอดเลย โอเค แล้วก็วันนี้นะครับเป็นวันที่ 4 เราจะใช้ซูเปอร์มังกรครับ โดยแก้วอยู่บ้านลำดับที่ 22 เลยนะครับ แก้วจะโจมตีบ้าน 15 ชมกัน สูตรที่ใช้นะครับเป็นสูตรนี้เลย เดี๋ยวแก้วจะใส่ลิงก์จัดฐานไว้ให้ในคำอธิบายนะครับ สามารถกดที่ลิงก์เพื่อใช้สูตรนี้ได้เลย โอเค เราเข้าไปนะครับ บ้าน15ที่เจอนะครับ เป็นบ้านทรงกล่องเนาะ เราก็จะเข้าไปกันนะครับ โดยการเข้านะครับ เดี๋ยวแก้วจะตีให้ชมเลยนะครับว่าแก้วจะเข้ายังไง ซึ่งแก้วพร้อมแล้วนะครับที่จะเข้าไป ก็หวังว่าเราจะได้ 2 ดาวนะครับ ไม่รู้ว่าจะได้ 3 ดาวไหม แต่น่าจะยากนะครับ เพราะเราเจอบ้านสูงกว่า ก็นี่เลยนะครับ เราใช้ทางฝั่งของควีนครับลงไป แก้วปล่อยควีนลงไปนะครับ ด้านล่างเลย ตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็ใช้อาณาฟ้าลงไป 5 ตัวเลยนะครับ เพื่อที่จะเป็นควีนบ็อกนั่นเอง แล้วก็ด้านซ้ายนะครับ เราสามารถที่จะปล่อยคิงลงไปได้นะครับ เราสามารถใช้พ่อมดลงไปได้ ก็จะเข้าไปนะครับ X โบยิงมา เราอาจจะต้องใช้อนาเมียบ้าลงไปนั่นเอง โอเค แก้วปล่อยอนาเมียบ้าลงไปนะครับ ตรงนี้เลย แล้วควีนจะขึ้นไปนะครับ เราสามารถที่จะโจมตีด้านข้างได้นะครับ คิงจะเข้าไปด้านใน เราใช้ซูเปอร์มังกรลงไปนะครับ เราใช้บอลลูนลงไปก่อน แล้วปล่อยซูเปอร์มังกรศิลานะครับ เราใช้ยาบ้าให้กับควีน โอเค เราเข้าไปนะครับ เราใช้ยาบ้าเข้าไปกับทางฝั่งของมังกรนะครับดึงปล่อยปูเดนครับ ปล่อยบอลลูนลงไป แล้วก็จะเข้าไปนะครับ เราสามารถที่จะแช่ไปที่บ้านได้ แบบนี้เลยนะครับ โอเค แล้วก็จะใช้ skill คัมภีร์มาต่างปูเดนเลย เราสามารถที่จะบ้าลงไปเพิ่มได้ แล้วก็จะขึ้นไปกันนะครับ เราจะโกแข็งนะ เราสามารถที่จะแช่ไปที่เสาลาวาได้นะครับ อยู่ด้านบน แล้วก็ใช้ยาแช่นะครับ แช่ไปที่อาคมพิษเลย เราใช้ยาบ้าลงไป แบบนี้เลยนะครับ ซุปเปอร์มังกรจะตายลงไปหมดแล้วนะครับ ควีนจะเข้าไป โอเค ควีนจะตายลงไปนะครับ เราสามารถที่จะปล่อยเจเข้าไปได้นะครับ แก้วเลือกที่จะเข้าเจด้านซ้ายนะครับ เข้าไป แล้วก็แก้วอยากจะบอกว่าแก้วลืมผลิตน้ำยาบางอย่างครับ คือแก้วตั้งใจที่จะเล่นอาคมเรียกกลับนะครับ แล้วแก้วลืมใช้อาคมเรียกกลับ คือสุดนี้เนี่ยแก้วตั้งใจใช้อาคมเรียกกลับ และแก้วก็ไม่ได้เช็คให้ดีนะครับ กดตีมาแล้วเนี่ย แก้วถึงรู้ว่าตัวเองเนี่ยไม่มีอาคมเรียกกลับนะครับ โอ้ งานเข้าไอ้แก้วแล้วนะครับ เราใช้น้ำยาล่องหนลงไป โอเค แล้วก็จะทำการใช้ชิ่งไป ก็จะได้2ดาว 50% นะครับเป็นอะไรที่ผิดพลาดเลยนะครับ <laughs> เขินเลยเขินเลยตอนแรกว่าจะไม่บอกแล้วนะเดี๋ยวตาต่อไปแก้วจะไปเปลี่ยนน้ำยานะครับก็จะเป็นบ้าน15ซึ่งแก้วก็น่าจะลืมผลิตน้ำยานะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าแก้วผลิตยังไงเนาะแต่น้อยนะครับเราเป็นบ้าน14ตีบ้าน15ได้3ดาวนะครับก็ถือว่าไม่เก๋เลย มาชมมาที่2กันดีกว่านะครับเป็นบ้าน15นะครับแล้วก็จริงด้วยนะครับแก้วลืมผลิตอาคมเรียกกลับนะครับแล้วก็แก้วได้ผลิตแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาโจมตีกันก็จะได้ดูอาคมเรียกกลับสนุกๆนะครับให้ชมกันหวังว่าเราจะสามารถทำการเก็บ3ดาวได้นะครับแก้วขอเช็คแผนแคนก่อนนะครับโอเคแก้วเช็คชัวร์แล้วนะครับเดี๋ยวแก้วขอดูเครื่องกวาดอากาศก่อนนะ ว่ามันเป่าไปด้านไหนมันเป่าไปด้านซ้ายนะครับฉะนั้นเราจะเข้านะครับแก้วไม่ค่อยถนัดเข้าด้านล่างเลย ไม่ค่อยถนัดเลยนะครับแต่ว่าก็คงต้องเข้ากันเนาะโอเคเดี๋ยวเราจะเข้าไปกันครับโดย เราจะใช้ควีนครับลงไปด้านขวา แก้วโจมตีเลย ก็จะปล่อยควีนลงไปนะครับโดยเราใช้ควีน ลงไปนะครับแล้วก็ปล่อย นางฟ้าลงไปนะครับ4ตัวนะครับเพราะเราจะใช้อาคมเรียกกลับนั่นเอง ควีนจะโจมตีป้อมพูนะครับนั่นคือเป้าหมายหลักของเราเลยนะครับที่เราใช้สูตรนี้นั่นเอง โอเคควีนจะเข้าไปนะครับลงไปด้านล่าง ไม่ไปด้านบนนะครับงานเข้าไว้แก้วแล้วนะครับเราใช้ ยาแช่นะครับลงไปได้ไหม เราปล่อยยาบ้าลงไปก่อนครับเราใช้ ยาแช่ไปที่ป้อมพูเลย โอเค และเราใช้อาคมเรียกกลับนะครับเรียกกลับไปเมื่อป้อมปืนใหญ่พังลงไปนะครับเราใช้อาคมเรียกกลับ แล้วเรามาด้านล่างกันนะครับตรงนี้เลย เราสามารถที่จะปล่อยคิงลงไปได้นะครับเดี๋ยวปล่อยลงไป ก็จะเข้าไปกันนะครับโดยเราจะเข้าประมาณโซนนี้แหละ โอเค เราสามารถที่จะปล่อยคิงไปได้นะครับแต่คิงจะเจอกับทางฝั่งของป้อม เทล่ามาปลายนะครับเราใช้นางฟ้าลงไปเพิ่ม เราปล่อยคิงลงไปนะครับด้านขวาละกัน แล้วก็ใช้บอลลูนลงไป ปล่อยซูเปอร์มังกรลงไปนะครับปล่อยปูโวเดน แล้วก็ใช้เรือรบเข้าไปนะครับเดี๋ยวเรารอเข้าไปนิดนึงก่อน เอาเราเข้าไปนะครับแล้วก็ใช้เรือรบเข้าไป เราปล่อยยาบ้า เราใช้ skill คัมภีร์มตะเลยนะครับเราใช้ยาบ้าลงไปเพิ่ม แล้วก็เราจะทำการ แช่ไปที่บ้านนะครับตรงนี้เลย โอเค แล้วก็เราจะเข้าไปนะครับเราใช้ยาบ้าลงไปเพิ่ม แล้วก็โจมตีตรงกลางได้นะครับบ้านพังลงไปถือว่าเยี่ยมเลย จากนั้นนะครับมังกรจะโจมตีป้อมหอคอยระเบิด เราเริ่มจากเข้าด้านบนนะครับโดยใช้เจ๊ลงไป ด้านขวานะครับเรามีแช่อยู่นะแล้วก็นักล่าค่าหัวนะครับเราใช้แช่ไป ตรงนี้เลยนะครับเพื่อที่จะแช่ไปที่คิง ใช้นักล่าค่าหัวลงไปนะครับคิงขึ้นไปควีนขึ้นไป เราใช้พ่อมดลงไปช่วย แล้วก็ปล่อยมินเนี่ยนลงไปได้นะครับแต่ว่าไม่ทันแล้วนะครับเราจะเข้าไป คิงสามารถใช้มาลิโทดาได้นะครับแต่เวลานะครับอาจจะไม่พอ เวลาเหลือเพียงแค่50วินะครับไม่รู้ว่าจะทันเวลาไหม ก็มาชมกันนะครับว่าจะเป็นยังไงนางฟ้าเยียวยาให้กับคิงถือว่าเยี่ยมเลยนะครับเจไปด้านบน แล้วก็จะมาด้านซ้ายนะครับเราใช้น้ำยาล่องหนลงไปได้นะครับถ้าจำเป็น แล้วก็นรักของหัวเราใช้ไปแล้วนะครับฉะนั้นเจ๊จะลงมานะครับเดี๋ยวเราจะใช้น้ำยาล่องหนนะครับลงไป ตรงนี้เลย โอเคเจ๊เข้าไปนะครับทำให้โดนยิงตายนั่นเอง แล้วก็ใช้ธนูลงไปด้านบนนะครับเราไม่สามารถที่จะเก็บ3ดาวได้นะครับแต่ตอนนี้เปิดได้สวยเลยนะครับเราได้ไป2ดาว 66% นะครับถือว่าเป็นอะไรที่สูตรนี้นี่มีแววว่าจะรุ่งครับก็สามารถที่จะหยิบเอาไปใช้กันได้เนาะแก้วยังใช้น้ำยาได้ไม่ดีนะครับก็เลยทำให้ไม่สามารถที่จะเก็บทางฝั่งของ3ดาวได้นั่นเองและเวลาก็ไม่พอด้วยนะครับทำให้เราได้ไป2ดาว 72% วันนี้ก็เป็นวันหนึ่งนะครับที่เราไม่สามารถที่จะเก็บ3ดาวได้นะครับน่าเสียดายมากๆเลยนะครับที่เราไม่สามารถที่จะทำ3ดาวได้นะครับไว้เราพบกันใหม่วันนี้แก้วขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันครับ